แสงสว่างใด ก็ไม่สว่างสดใสเท่ากับแสงธรรม บัดนี้ ขอท่านทั้งหลายตั้งจิตใจ เพื่อฟังคำสาธยาย ซึ่งเป็น ธรรมะ ซึ่งเป็นเครื่องสว่าง อันเป็นเครื่องปลุกจิตปลุกใจให้รู้จักจิตใจของตนเอง จาก สุริยแสงเพชรภิกขุพระประทีป ขอเชิญท่าน ตั้งใจสดับรับฟังได้ดังนี้เทอญ พื้นฐานของจิตใจนั้นซึ่งจะสามารถ ประกอบ วิตกวิจารหรือวิจัยวิจารในเรื่องของจิตใจ หากจะเข้าใจหรือจะเรียนให้เรียนรู้จริงๆในเรื่องของ ภาวะจิตใจจริงๆก็ต้องบอกว่าใช้คำว่า โยนิโสมนสิการคือพิจารณา ความแก่ความเจ็บความตายคุณพระพุทธเจ้ากล่าวกับพระอานนท์ หันกลับมาตรงตรงเรื่องพระสูตรอีกทีหนึ่ง ว่าดูก่อนอานนท์เธอพิจารณาอย่างไรว่าการพิจารณาความตายทุกลมหายใจนั้น เธอจะสามารถประกอบ สามารถกระทำด้วยความดับทุกข์ได้ดูก่อนอานนท์ เธอพิจารณาอย่างไรว่าการที่พิจารณาความตายทุกลมหายใจนั้น เป็นสาเหตุแห่งความรู้พร้อม เป็นสาเหตุแห่งความรู้แจ้งพระนิพพาน ด้วยสาเหตุแห่งสมถภาวนา พระกรรมฐานนั้น ในอาการสามสิบสองตวัติงสา ด้วยการพิจารณาร่างกายนี้ ซึ่งเป็นปฏิกูลในสัญญา และ เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั้น ดูก่อนอานนท์ ตถาคต อยู่ด้วยอานาปานสติ กรรมฐานภาวนานั้น ดูก่อนอานนท์เธอพิจารณาอย่างไรว่าตถาคต พึงมองเห็นอยู่ตลอดเวลา และไม่ลดละ ไม่ปล่อยวางเลย พวกเธอทั้งหลาย จงดูเถิด หากเดรัจฉีหรือนักบวชนอกศาสนา กลุ่มใดๆ ที่ถามเธอว่า ตถาคตอยู่ด้วยธรรมอะไร พวกเธอทั้งหลายจงบอกว่าตถาคต อยู่ด้วยอานาปานสติภาวนากรรมฐานนั้น ดูก่อนอานนท์เธอพิจารณาว่าการบรรลุพระโสดา สกิทาคาหรืออนาคานั้น จักบริสุทธิ์แก่เธอ เพราะการกำหนดจิตใจ ด้วยการกำหนดอานาปานสตินั้นจะทำให้เธอรู้แจ้งทำให้เธอเห็นจริง ในทำนองของธรรม และไตรลักษณ์ได้ดูก่อนอานนท์ เธอพิจารณาความตายวันละกี่ครั้ง อานนท์ว่าสามร้อยครั้งพระเจ้าค่ะ ดูก่อนอานนท์เธอประมาทแล้ว ต้องทุกลมหายใจเข้าออกดูก่อนอานนท์ ด้วยสาเหตุใด ว่าการพิจารณาความตายทุกลมหายใจนั้น ตถาคต พึงกระทำอยู่ตลอดเวลา อันหนึ่งว่า มารผู้มีใจบาป คือกุศลจิตนั้น ซึ่งเป็นจิตใต้สำนึกของเธอเอง ย่อมกระทำให้เธอได้รับความทุกข์อยู่ร่ำไป ดูก่อนอานนท์เธอพิจารณาความตายทุกลมหายใจนั้นจะค้นพบพระนิพพานได้ ด้วยสาเหตุนี้ ตถาคต พิจารณาความตายทุกลมหายใจแล้วจึงรู้ จึงเข้าใจว่า ปุถุชนทั้งหลาย ไม่ทำพระโสดาให้แจ้ง ด้วยสาเหตุใด ด้วยสาเหตุว่า ผลละสัญญชน์สาม สักกายทิฏฐิ นะ วิจิกิจฉาและสีลัพพตปรามาส นี้เป็นต้น ดูก่อนอานนท์ เธอจงพิจารณาอย่างไรว่า ร่างกายและจิตใจนี้คือรูปนามธาตุขันธ์ ตถาคต พึงพิจารณาอานาปานติวิหารธรรมนั้น อันเป็นเครื่องอยู่ ด้วยกาย ด้วยจิตนั้น พิจารณาว่า ด้วยสาเหตุแห่งความไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ ดูก่อนอานนท์ ตถาคต หมุนธรรมจักร ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายหมุนแล้วไปแล้ว ด้วยการบำเพ็ญด้วยมัชฌิมปฏิปทาญาณ ด้วยทางเดินอันประเสริฐ คือมรรคมีองค์แปดนั้น ดูก่อน อานนท์เธอพิจารณาอย่างไรว่า ทางใด ที่ภิกษุทั้งหลาย ไม่ควรข้องเกี่ยว หนึ่ง กามสุขานุการโยค คือการประกอบตัวพันในกาม ภิกษุทั้งหลาย ไม่ควรข้องเกี่ยวเลย สอง การทรมานตนให้ลำบากเปล่า ภิกษุทั้งหลาย ไม่ควรข้องเกี่ยวเลย มัชฌิมปฏิปทาญาณ ได้แก่ เห็นชอบดำริชอบ การงานชอบ เลี้ยงชีวิตชอบ ความเพียรชอบสติชอบสมาธิชอบ ได้แก่ศีลสมาธิปัญญา ดูก่อนอานนท์ เธอพิจารณาอย่างไรว่า สังขารร่างกายนี้เป็นของเสื่อมถอย เป็นทุกข์ ไม่มีตัวตน และด้วยสาเหตุใด เราขอเตือนผู้เธอทั้งหลายว่า อย่าประมาท ด้วยกายวาจาใจนั้น ร่างกายนี้ใจนี้ ล้วนเป็นตัณหามารกิเลสมาร ทำให้ได้รับความทุกข์ คือพวกเธอทั้งหลายประมาท สิ่งเหล่านี้ คือกิเลสมารก็คือใจของเธอนั่นเอง ทำให้เธอได้รับความทุกข์อยู่ตลอดเวลา ดูก่อนอานนท์ การพิจารณาความตายแต่ละสามร้อยครั้งถือว่าน้อยเกินไป ต้องทุกลมหายใจเข้าออก แล้วจะค้นพบพระนิพพานได้ ดูก่อนอานนท์ เธอพิจารณาเช่นนั้น ด้วยกาย วาจาใจสำรวมระวัง เมื่อตาได้รูปหูได้เสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส กายสัมผัสร้อนอ่อนแข็ง มโนธรรมารมณ์ที่กระทบทางใจ อุเบกขาปล่อยวาง ด้วยอานาปานสติวิหารธรรมนั้น ดูก่อนอานนท์ นั้น ด้วยกายนี้จิตนี้เป็นอนัตตาไม่มีตัวตน ธรรมใด วินัยใดที่เรากล่าว ด้วยสาเหตุนี้ ด้วยว่าทุกคนรู้สมุทัยควรละ นิโรธควรให้แจ้งเมื่อนั้นควรทำให้เกิดมีดังนี้ ดูก่อนอานนท์ ทุกข์นั้นก็คือร่างกายและจิตใจของเรานั้นเป็นตัวทุกข์ สมุทัยคือตัณหาได้แก่ราคะโทสะโมหะ กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา นิโรธความดับแห่งตัณหามรรคผลนิพพาน ดูก่อนอานนท์เธอจงประกอบเธอจงกระทำให้รู้แจ้งเห็นจริงตามทำนองคองธรรมด้วยเถิด ด้วยสาเหตุใด ดูก่อนอานนท์ เธอจะค้นพบพระนิพพานได้ในปัจจุบัน เมื่อเธอประกอบแล้วด้วยอานาปานสติวิหารธรรมนั้น ด้วยการพิจารณาความตายทุกลมหายใจนั้นจะค้นพบนิพพาน ที่ตถาคต หมุนกงล้อธรรมจักรแล้ว พวกเธอทั้งหลายจะสามารถประกอบ และตัดสังโยชน์ได้บรรลุพระนิพพานโดยสว่างแจ้ง เป็นขั้นของพระอริยเจ้า คือพระโสดาบันบุคคลนั้น ขอเธอทั้งหลายจงกระทำที่สุดแห่งกองทุกข์ได้แก่พระโสดาบันบุคคลเริ่มต้นแห่งการปฏิบัติธรรมลดละ พระสกิทาคาพระอนาคาและอรหันตผลนั้น ดูก่อนอานนท์เธออย่าประมาทนั้น จงกระทำที่สุดแห่งกองทุกข์ จงเพียร นะเพียรละบาปที่เกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้วไม่เกิดขึ้นเพียรทำกุศลที่ยังไม่เกิดที่เกิดขึ้นเพียรทำกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญไพบูลย์ดูก่อนอานนท์นั้น ด้วยสาเหตุใด ว่า บุชนทั้งหลาย ย่อมขี้เกียจ ขี้ค้านในการประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วสาเหตุใด จะได้บรรลุคุณงามความดีได้ สาเหตุนี้ พ่อแม่ครูอาจารย์ของข้าพเจ้า ได้ตำหนิ อยู่ตลอดเวลาว่า คนเราส่วนใหญ่มันมันเกิดความประมาท ด้วยสาเหตุนี้ ว่าท่านพระครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติปฏิบัติธุดงค์ภาวนา ก็มาเจอกับเราหลายองค์นะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านว่า สมัยก่อนนะสิเราเป็นพระหนุ่ม เดินจาริกธรรมไปตามที่ต่างๆ ท่านว่าเราเป็นคนลาวที่นครจำปาสัก เดินจาริกธรรมไปตามที่ต่างๆ จนข้ามแม่น้ำโขงนั้น มาถึงประเทศไทย เราไปสร้างวัดวารามอยู่ในเขตของแม่น้ำโขงก็มีมากนะ อันว่าเราเคยธุดงค์เจอพระครูบาอาจารย์สายป่ามีพระอาจารย์มั่นด้วย แล้วก็ได้สนทนาธรรมกัน มีความเข้าใจว่าท่านพระครูบาอาจารย์ท่านว่าการประพฤติปฏิบัติธุดงค์สิบสามข้อ ที่สำคัญคือเภสัชชิคือเราไม่นอนเลย อันนั้นเป็นต้นอาศัยการเข้าฌานสมาธิปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเอา ท่านว่า พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านว่าสามวันเจ็ดวันเราฉันหนึ่งครั้งบิณฑบาตหนึ่งครั้ง อันนั้น พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านว่าการประพฤติปฏิบัติจิตตภาวนาต้องใช้ความอดทนและความขันติอย่างมาก วิริยะปัญญาให้เกิดขึ้น วิริยะขันติให้เกิดขึ้น วิริยะ ด้วยสาเหตุนี้ สัจจะอธิษฐาน จึงมีวิริยะความเพียรเป็นตัวตั้ง ด้วยสาเหตุนี้ เราก็เคยเดินตามพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านว่า ท่านไม่เคยหยุดปฏิบัติเลย แม้ว่าอดข้าวอดอาหารสามวันเจ็ดวันห้าวัน ก็ยังเห็นท่านนั่งวิปัสสนานั่งกรรมฐานอยู่ โดยชนิดแบบไม่เคลื่อนไหวเลย เราก็ว่าท่านทนได้อย่างไร เรามาทบทวนภาวนาปฏิบัติว่าคุณพระพุทธเจ้า ท่านเป็นอย่างพ่อแม่ครูอาจารย์เหล่านี้แต่อย่างใด การสงสัยของเรามีตลอดเวลาว่า สมัยนั้นเราเดินตามพ่อแม่ครูอาจารย์ อดอาหารถึงเจ็ดวันหรือสิบห้าวัน เราเป็นลมสลบไปเลยแต่พ่อแม่ครูอาจารย์นั่งนั่งสมาธิอยู่ แล้วยิ้ม ท่านว่าไปบิณฑบาตมา แต่ในที่นั้นไม่มีหมู่บ้านเลยท่านก็มาเอาอาหารมาอาหารก็เป็นอาหารชาวบ้านชาวไร่ชาวสวนชาวป่านั้น มาขบฉันกินแล้ว ก็อาหารอย่างอัตภาพได้ไม่รู้สึก หิวเลยสามวันเจ็ดวันก็อยู่ได้ ท่านพูดในภายหลังว่าเป็นอาหารของรุกขเทวดาที่ท่านมาใส่บาตร และผู้ใดมีศีลธรรมจะเห็น เทวดาเหล่านี้ได้ แล้วเหตุใด ท่านจึงสอนเราอยู่ตลอดเวลาว่าการเกิดเป็นคนต้องภูมิใจในการเกิดเป็นคน อย่าได้ประมาทเป็นอันขาด คนเราส่วนใหญ่นั้น ไม่มองเห็นร่างกายและจิตใจของตนเอง และจะไปหาความดีที่ไหน เราก็สงสัยตนเองว่า เราเป็นคนดีหรือคนชั่วกันแน่ แต่เมื่อวันหนึ่งเกิดขึ้นวันหนึ่ง วันหนึ่งที่ผ่านมา เราก็ทบทวนพยายามทบทวนจิตใจและ ร่างกายของเราว่า ความดีและความชั่วเราทำมามากหรือน้อย ถ้าบางทีความดีของเรามากกว่าความชั่วก็รู้สึกภูมิใจแต่บางทีความชั่วของเรามากกว่าความดีก็รู้สึกเศร้าใจ แต่บางทีเราทำประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ว่า ทำมันนี้ดีที่สุดนั้น ไม่เอาจิตไปในอดีต และไม่เอาจิตไปในอนาคต เอาจิตไว้อยู่ในปัจจุบันนั้น ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่า เพียรละบาปในสี่สถานนั้นคือหนึ่งเพียรละบาปที่เกิดขึ้นไม่เกิดขึ้น สองเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้วไม่เกิดขึ้น สามเพียรยังกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น สี่เพียรประคองกุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่เสื่อมไปและเจริญกุศลให้เจริญขึ้นยิ่งขึ้นเรื่อยขึ้นไป นั่นเราก็ทำอยู่ตลอดเวลา แม่ครูอาจารย์ท่านว่า บางทีพญานาค ยักษ์หรือเทวดาเหล่าอื่น ที่เขาเห็นเราตลอดเวลา ท่านก็ยังพูดอยู่ตลอดเวลาว่าเหมือนเปรยๆไปไม่พูดตรงๆเราก็ทราบ ว่าบางทีก็เทวดามาฟังธรรมะ บางทีเทวดาฟังธรรมะอย่างนั้นเป็นต้น ท่านเล่าอย่างนี้ว่าชื่นชมพระเดชพระคุณหลวงปู่มั่นปริทโตในสายป่านั้นท่านธุดงค์เจอกันและสนทนาธรรมกันว่า ท่านเป็นอย่างไร ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปถึงไหนแล้ว ท่านว่า บางครั้งบางทีท่านรู้วาระจิตกันเราก็นั่งฟังและพิจารณาตามกันมาอย่างนั้นเป็นต้น นี่ เราสุริยะแสงเพชรภิกขุ นั้น ฟังจากพ่อแม่ครูอาจารย์อีกทีหนึ่งว่า ท่านสมัยก่อน ท่านเป็นพระหนุ่ม เร่งเร่งรัดความเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมไม่มีหยุดเลยเป็นกำลังสร้างฉานทีเดียว เราก็ได้แต่ฟังและได้แต่ ได้แต่อ่า ได้แต่รู้สึกว่า นะท้อใจ ด้วยสาเหตุว่ากำลังของเรานะสุริยะแสงเพชรนั้นน้อยจนเกินไป และในขณะเดียวกันพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ท่านได้ปฏิบัติปฏิบัตินั้นท่านขัดเกลาทุกดวงสิบสามข้อคือปีสัชชิไม่ยอมนอนเลย ท่านทำได้อย่างไร ตัวเราเองเคยอดอดอาหารสามวันเจ็ดวันสิบห้าวันหรือหนึ่งเดือน นั้นเราสลบไปหรือนอนแผ่ นอนแผ่หลาแต่ท่านนั้นนั่งสมาธิเฉยอยู่ นี่ถือว่าเป็นบุคคลที่เหนือธรรมชาติ เราก็ได้แต่คิดว่ากรรมฐานนั้นพึงรักษาผู้ปฏิบัติธรรมอย่างนั้นเป็นต้น การนี้ว่าท่านสอนเรื่องของฌานสี่ไว้ว่าการปฏิบัติฌานสี่ไม่ต้องไล่ฌานหรอกนะท่านบอกว่า ให้จิตหนักแน่นเพียงอย่างเดียวเป็นใช้ได้ จิตหนักแน่นก็คือจิตปล่อยวางเมื่อตาได้รูปหูได้เสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสรสแข็งธรรมารมณ์ที่กระทบทางใจ เรามีสติอุเบกขาวิหารธรรมอุเบกขานั้น เราปล่อยวางนิ่งเฉยเสียได้ เห็นความแก่เจ็บตายที่มีในเราสงบนิ่งจุดเข้าสู่จุดศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้ พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านยังเคยเอ่ยว่าการในผู้ปฏิบัติธรรมนั้น ต้องวางให้ได้ปลงให้ได้หากวางไม่ได้ปลงไม่ได้ก็เข้าไม่ถึงธรรมฉะนั้น พระพุทธเจ้าพระอรหันต์เจ้าพระโพธิสัตว์ เหมือนกันทุกสุของค์ทุกท่าน ท่านก็ปฏิบัติทางเดินทางนี้มาเช่นเดียวกันผิดถูกชอบชั่วดีท่านก็สลับมาทั้งหมดสิ้น บางทีก็ดีบางทีก็ร้าย แล้วเราจะเอาอะไรนอกจากใช้ความเพียรตั้งความเพียรให้ได้ ใช้ความเพียรกับวิริยะ ขันติให้เกิดขึ้นสองใช้ความเพียรที่ขันติสัจจะให้เกิดขึ้นสามใช้ความเพียรความเพียรปัญญาให้เกิดขึ้นไล่บารมีสิบทัศเอาความเพียรตั้งอย่างนั้นเป็นต้น ท่านยังสอนและติงอย่างนี้ว่า พวกเราทั้งหลายนะมันอยู่ อยู่ในกามสุขานุการโยคมันก็เลยไม่ไม่เดินหน้าสักทีเพราะเราติดอยู่ในความสุขสบาย เช่นพ่อแม่ครูอาจารย์สมัยก่อนนะสิ ท่านเดินธุดงค์จาริกธรรมไปนั้นไม่ยอมใส่รองเท้าเลยผ้าก็สามผืนเก่าแสนจะเก่าแต่ท่านไม่ยอมเปลี่ยนสักที และเงินทองท่านไม่รับเลย ไม่นิยมไม่นิยมสร้างวัดวารามใหญ่โตมโหฬารท่านไม่เคยรับเงินเลยจะสร้างวัดได้อย่างไร ใครมานิมนต์ท่านให้ไปสร้างวัดสร้างวาท่านก็ได้แต่แกล้งเป็นบ้าบางทีก็เดินหนีไปบางทีแกล้งหัวเราะคนเดียวดูสิดูสิ ทำไมท่านทำอย่างนี้ได้ หาถ้าเป็นเรา คนมาศรัทธาขนาดนั้น คนเขาบอกว่าท่านเป็นผู้วิเศษอย่างนั้น ตัวไม่ลอยขึ้นบนอากาศเชียวหรือหรือไม่ยกยอเชียวหรืออย่างนั้นเป็นต้นท่านเล่นอย่างนี้ว่าไม่ยอมให้ใครยกไม่ยอมให้ใครยอเสียเลยอย่างนั้น นี่คืออรหันต์นี่คืออริยเจ้าตัวจริง ท่านยังเสริมอีกว่า แม่ครูอาจารย์ ท่านพระเดชพระคุณพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น ท่านประพฤติปฏิบัติธรรมนั่นพ่อแม่ครูอาจารย์บัวท่านเคยชมเชยเราก็เคยฟังมาเหมือนกันว่าพ่อแม่ครูอาจารย์บัวท่านประพฤติปฏิบัติธรรมเดินจงกรมนั่งสมาธิสามวันสามคืนไม่หลับไม่นอนจิตไม่เป็นสมาธิสักทีท่านก็ได้แต่เตือนตนเองและตำหนิตัวเองว่าเอ๊ะเรามันคนบาป มันคนอยากช้าหรือขณะนั้น นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมจิตไม่เป็นสมาธิสักที นั่นจะขอยอมตายในวันนี้ เอาบารมีของพ่อแม่ครูอาจารย์มาที่ตั้ง แล้วกำหนดพุทโธตัวเดียว กำหนดไปกำหนดมาจิตมันสงบนิ่งเข้าสู่จุดศูนย์กลางแห่งความสงบนั้น จิตดิ่งเข้าสู่อัปปนาสมาธิแล้วหลุดพ้นเป็นจุดอุปจารสมาธิ ร่างกายร่างกายหนึ่งก็เกิดขึ้นท่ามกลางนั้นเดินออกมาไปไหว้พ่อแม่ครูอาจารย์มั่น ท่านจึงถามว่านั่นแหละธรรมะอันเป็นเครื่องตรัสรู้ ทำให้เป็นประจำคือภวังคจิตที่โคพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ท่านได้ปฏิบัติมา นั่นแหละคือภวังคจิตนั่นแหละคือมโนมยิทธิ ทำให้ได้ประจำนะท่านอย่างนั้นว่า พ่อแม่ครูอาจารย์บัวท่านก็ทำอยู่อย่างนั้นประจำ บางทีท่านอดอาหารถึงเจ็ดวันนั้นไม่ยอมฉันภัตตาหารแถมยังเดินจงกรมนั่งสมาธิเฉยๆเราก็ได้แต่มองและได้แต่วิตกวิจารณ์ว่า นี่ท่านไม่รู้เหน็ดเหนื่อยหรืออย่างนั้นหรือพยังช้างสารอย่างนั้น เราก็คิดว่าเราอดข้าวอดอาหารเจ็ดวันสิบห้าวันนอนแผ่หลา ปะงาบปะงาบเหมือนจะตายกระนั้นไม่มีกำลังเดินจงกรมนั่งสมาธิเลยอย่างนั้น ท่านอดข้าวอดอาหารสามวันเจ็ดวันยังเดินจงกรมเฉยๆอย่างนั้นนี่แสดงว่าพลังวิเศษนั้นแตกต่างกันอย่างนั้น ปัญญาเป็นเครื่องหลุดพ้นของท่านอย่างไรบางทีท่านไม่พูดเลย ท่านเวลาเราเทศนาเวลาเราบอกกล่าวญาติโยมอย่างนั้นท่านก็มาพูดว่าคนพูดมากมันไม่รู้คนไม่รู้นะมันไม่พูดอย่าพูดมาก นั้นเป็นต้นบางทีท่านก็แกล้งพูดนะพ่อแม่ครูอาจารย์บัวท่านว่า นั่นพูดมากระวังปากจะมีสีนะอย่างนั้นเป็นต้นท่านก็พูดไป ด้วยความใจของท่านอยากให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ดีอย่างนั้นเป็นต้น ท่านว่าการประพฤติปฏิบัติของพวกเรามันสูญเสียการทรงตัวสูญเสียสติไปสติสังมันขาดไปยังมากมายยิ่งนักแต่เรานั้นยังหลงตัวเอง ยังอวดตัวเองว่าเราเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ บางที เป็นเพียงแค่ปุถุชนคิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ซะแล้ว แล้วอย่างนี้มันน่าขำไหมแค่พิจารณาไม่เห็นจิตใจตัวเองเห็นความโกรธความโลภความหลงของตัวเองหรือไม่ก็ยังไม่ทราบ แล้วจะมาคิดว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านเห็นท่านรู้แจ้งเห็นจริงจะคิดว่าตัวเองไปเทียบพ่อแม่ครูอาจารย์ได้อย่างไร และแม้กระนั้น บางคนนะสิ นั่นคิดว่าตัวเองปฏิบัติไปได้ไม่เอาซะเลยแถมยังไปค้านผู้อื่นซะอีกนี่เขาเรียกว่ามือไม่พายแต่เอาเท้าลาน้ำก็มีนะ เราเห็นมาหลายคนนั่นไม่ยอมประพฤติปฏิบัติธรรมเลยแถมผู้อื่นประพฤติปฏิบัติยังมาต่อว่าเขาอีกว่า ทำตัวเป็นเคร่งอย่างนั้นเป็นต้น แล้วอย่างนี้การปฏิบัติธรรมจะไปถึงไหน นั่นมีมากมายทีเดียวเราก็เห็นอย่างนั้นเป็นต้น การประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นมันบาปไปบาปใครบุญมันแล้วแต่ใครจะรู้จะแจ้งจะเห็นจริง ว่า แล้วแต่กรรมแต่เวรของใครของมันอย่างนั้นเป็นต้น การปฏิบัติธรรมจึงไม่เลือกที่รักไม่มักที่ชังใครปฏิบัติธรรมได้โดยเห็นได้ด้วยตัวเอง ต้องตัวตัวเองด้วยนะพระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านตรัสรู้ไปแล้วพระอรหันต์เจ้าตรัสรู้ไปแล้ว พระโมคคัลลาพระสารีบุตรนั้นตรัสรู้แล้ว แต่เรานั้นสิไม่มีตรัสรู้ แล้วเราจะเป็นอะไรจะเกิดที่ไหนจะไปอย่างไร ศาสนาเกิดที่ไหนเกิดที่ใจของเรานี่เอง แล้วเรานั้น จะพบพระพุทธเจ้าหรือไม่ให้สอบถามตัวเองอย่างนี้วิจัยวิจารณ์ให้เกิดขึ้น ทางด้านจิตใจแล้วจะเห็นว่าเหตุเกิดตรงไหนก็ดับตรงนั้นบางครั้งบางทีเราไปหาหมอ บางทีหมอถามว่า คุณเป็นโรคอะไรเราก็บอกว่าเป็นโรคปวดท้องแต่ความจริงมันไม่ใช่โรคปวดท้อง มันเป็นโรค ขนาดปวดหัวบางทีเราไปบอกว่าโรคปวดหัวแต่เป็นโรคปวดท้องมันสลับกันอย่างนั้น คือไม่รู้จักจิตไม่รู้จักจริตของตนเอง แล้วจะเห็นอะไรแม้กระทั่งจิตตัวเองยังไม่รู้เลยอย่างนั้นเป็นต้น การพุทธปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน ให้รู้เขารู้เรารู้ชั่วรู้ดีรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณ นั่นจึงสาเหตุ ต้องรู้รักรู้ปฏิบัติ ด้วยเหตุนี้ พ่อพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านว่าการเดินจงกรมและนั่งสมาธิเราทำนั้นมากบางทีเดินสามชั่วโมงห้าชั่วโมงไม่ยอมหยุดเดินสักทีอยากจะรู้ว่ากิเลสตัณหามันสงบที่ใดเกิดที่ใดดับที่ใดนั้น บางทีนั่งสมาธิ นั่งนานเป็นวันเป็นเป็นวันเป็นคืนผ่านไปก็ยังไม่ยอมถอนสักทีก็มันไม่รู้ว่าจะมันจะดับที่ใดเกิดที่ใดดูมันไปเรื่อยๆการเฝ้าดูจิตใจนั่นเองเป็นเรื่องสำคัญมากท่านสอนและเน้นว่า ต้องเพียรนะ ต้องใช้ความเพียรในสูง อยากได้บุญอยากได้กุศลนี่แหละบุญกุศลที่แท้จริง การเจริญสมาธิบำเพ็ญภาวนาเป็นบุญอานิสงส์ยิ่งใหญ่จะไปเอาบุญที่ไหนอีกล่ะ จะไปสร้างวัดอารามเจดีย์ที่ไหนอีกล่ะนั่นมันไปไม่ไม่ถึงพรหมโลกสักที เวียนว่ายตายเกิดมาเนี่ยเห็นไหมเป็นเด็กวัด นะเป็นนักทายกวัดอยู่นี่ตายไปแล้วไม่รู้กี่ชาติก็ไม่พ้นสักทีบางทีเป็นหมาวัดเฝ้าอยู่ในวัดอยู่ เฝ้าหวงแหนอยู่ในวัดนั่นแหละ แล้วเราจะทำอย่างไรเพราะเราไม่รู้ เราไม่เข้าใจในการเจริญภาวนาเพราะไม่มีวิริยะอุตสาหะไม่มีขันติไม่มีสัจจะ นั่นจะทำอะไรได้ดี คนเราเนี่ยจะได้ดีก็รู้ได้ง่ายจะได้ชั่วก็รู้ได้ง่ายเพราะความขี้เกียจสลังยาวเราจึงไม่ได้ดีสักทีพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ล้วนแต่ใช้ความบักบั่นพยายามทั้งนั้น แล้วเราจะเอาอะไรจะออกนอกลู่นอกทาง แต่นั่งคอยนอนคอย ให้เงินทองมากองไว้ตรงหน้าเพชรพลอยอัญมณีมากองไว้ตรงหน้านั่น คนนั้นเป็นคนปัญญาอ่อนหรือเปล่า ศาสนาสอนให้เรารู้ขนขวายตัวเองอัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนการปฏิบัติธรรมเช่นเดียวกัน ใครปฏิบัติก็เห็นได้ในตนเอง เหมือนข้าวใครกินใครก็อิ่มใครไม่กินใครก็ไม่อิ่มอย่างนั้นเป็นต้น การประพฤติปฏิบัติธรรมต้องกระทำให้รู้แจ้งสาเหตุ เหตุ อยู่ที่ใดผลอยู่ที่ใด นะตนของเราอยู่ที่ใด นั้น สิ่งสำคัญสูงสุดคืออริยสัจสี่ ต้องเห็นทุกข์มากขึ้นให้มากเข้ามากเข้าจะเห็นนิโรธความดับแห่งกองทุกข์มรรคผลนิพพานตัณหากิเลสจึงจะเกิดขึ้นได้เพราะสาเหตุแห่งไม่มีจุด ไม่มีเป้าหมายในการที่เราจะยิงเป้าเช่นเดียวกันเมื่อเรายิงเป้า เราต้องมีของที่เอาไว้จุดเป็นล่อเป้าอย่างนั้นเป็นต้นการประพฤติปฏิบัติคือสติสัมปชัญญะจับที่พุทโธ แล้วจะเห็นธรรมะใช้ความเพียรให้เกิดขึ้นให้มากที่สุดในการเจริญสมาธิอารมณ์ภาวนานั้น อย่าสนใจใส่ใจโลกภายนอกเลยบางคนปฏิบัติธรรม ยิ่งคบเพื่อนคบฝูงไปมากมายมหาศาลจากตนจะได้ธรรมะได้อย่างไรธรรมะที่แท้จริงคือเราต้องรู้ด้วยตนเอง อัตหิอัตโนนาโถเป็นพึ่งของตนตนจะหลุดพ้นได้ก็ต้องตนลดละปล่อยวางรู้แจ้งเห็นจริงเพราะฉะนั้นแล้ว ในครั้งนี้ ก็พูดมา ก็พอสมควรควรจบไว้แต่เพียงเท่านี้ เชิญ